ครับตอนนี้เราก็อยู่กับ Ford บ้านไผ่นะครับ ก็นี่พี่อ้ำเหมือนเดิมครับสวัสดีครับ ก็ให้พี่อ้ำพาดู อันนี้เขาเรียกว่าน้องๆ Raptor
ใช่ครับ Baby Raptor
อ่า Baby Raptor
ครับ
ตัวนี้เป็นรุ่นอะไรครับพี่
เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ Max ครับ
เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ Max
ครับผม
อ่าตัวนี้ก็ถือว่าสวยนะครับ รู้สึกว่าสัญลักษณ์ตัวนี้จะเป็น bi-turbo ด้วย
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ
นี่ bi-turbo แสดงว่าเครื่องอ่ะก็คือถอด Raptor มาเลยสิพี่ถ้างั้น
บล็อกเดียวกันเลยครับ
บล็อกเดียวกัน
ใช่ครับ สองจุดศูนย์ bi-turbo สองร้อยสิบสาม ม้า
สองร้อยสิบสาม แรงม้า
ใช่ครับ
ห้าร้อย
นิวตันเมตร
แรงบิด ห้าร้อย นิวตันเมตร
ใช่ครับ
โอ้โห
ใช่ใช่
แรงมาก
ใช่ครับ
ก็เหตุผลนะครับที่เราเขายกสูงอย่างเงี้ยเขาส่องให้เราเห็นช่วงล่างเนาะ
ถูกต้องครับ
เดี๋ยวผมขออนุญาตไปส่องช่วงล่างเขาหน่อย
ได้ครับ ได้ครับ
อ่ะ
สังเกตโช้คหน้าเลยพี่คู่หน้า
นี่ เอาโช้คคู่หน้า
ฟ็อก
เห็นสัญลักษณ์ไหม Fox นะครับเพื่อนๆ นี่นี่นี่สัญลักษณ์
ใช่ครับ
ก็แค่ช่วงล่างก็เป็นแสนแล้วอะ
ใช่ถูกต้องครับ
ฟ็อกฟ็อกสี่ต้นเนี้ยเป็นแสน
ใช่ครับ ทั้งทั้งหน้าและหลัง
หน้าและหลังเลยนะ นี่นี่ให้มา แต่อาจจะไม่เล็กกว่า Raptor นิดนึง
เล็กเล็ก ใช่ครับ อันนี้ขนาด สองจุดศูนย์
สองจุดศูนย์
ครับผม
ก็บางคนถามว่าทำไมโช้คเล็กโช้คใหญ่แตกต่างกันยังไง ก็ให้เพื่อนๆเปรียบเหมือนแก้วน้ำเนาะ
ต้องครับ
แก้วน้ำถ้าแก้วน้ำเล็กเนี่ย จุดเดือดมันก็จะสูงขึ้น
ครับ
อ่าโอกาสที่มันจะ fade ก็มีเยอะ แต่ถ้าสมมุติโช้คใหญ่กระบอกโช้คแกนใหญ่อะไรอย่างเงี้ย มันก็จะทำให้จุดเดือดช้าลง
อ่า
อ่ามันทำให้โช้คเนี่ย fade ช้าลงนะครับในการเดินทางไกล ก็ถือว่าทำให้อ่าทรงตัวดีขึ้นนั่นเอง
ใช่ใช่
นี่ดูดูช่วงล่างนะมาดูด้านหลังก่อน ขอส่องด้านหลังหน่อยนะพี่
ได้ครับได้ครับ
โอ้โห เห็นด้านข้างก็หล่อแล้วอะนี่ดูดิ
บันไดข้างแบบใหม่
แบบใหม่อะแล้วแบบ
แต่ว่าเป็นแบบการลื่นแบบเดียวกับ Raptor
อืมยิงสีแบบ
เหมือนกระดาษทรายใช่ครับ
เออยิงสีกันลื่นมาเลยอะ
ใช่ครับ
นี่ส่องช่วงล่าง ไปทางไหนดี เห็นชัด
ต้องต้องสองด้านนี้พี่
ส่องด้านไหน
ด้านนี้ครับ ขอโทษครับ ต้องก้มต่ำ
นี่ เห็นไหมเอ่ย
ด้านหลังจะมี sub tank ให้ด้วยเป็นโช้ค Fox
แล้วก็ sub tank อยู่ตรงไหนอะ
ติดติดกระโช้คเลยพี่
ติดกระโช้คเลย มันอาจจะบางๆอยู่นิดนึงเนาะก็
ใช่ใช่
เห็นอยู่ นี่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 
อ่ะเห็นไหมฮะ
เห็นเห็นอยู่แวบๆแวบๆตรงนี้นะมี sub tank นะครับ
อ่า ครับผม ครับ
ก็ถือว่าโอเค โห ช่วงล่างก็เป็นแสนแล้วอะ
ใช่ครับแล้วก็ล้อ
แล้วก็ แล้วก็ล้อยาง
ใช่ครับ ล้อขนาดเดียวกับ Raptor แต่คนละลาย ขนาดสิบเจ็ด
ล้อขนาดเดียวกับ Raptor เลยเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อ เออ ใช่ แต่ขนาดเท่ากันแต่ว่าคนละลาย
ใช่ครับ แล้วก็ยางยาง บี เอฟ Goodrich เหมือนกันแต่ว่าขนาด สองหกห้า อาร์ สิบเจ็ด
อ๋อ
แต่ขนาดที่ Raptor สองแปดห้า อาร์ สิบเจ็ด
อืมอืมอืม
Raptor จะใหญ่กว่านิดนึง
ใหญ่กว่ากว้างกว่าสูงกว่า
ถูกครับ ถูกครับ
อ่า ก็ถือว่าโอเคเนาะยางกันหลายตังค์แล้วนะเนี่ย
ใช่ใช่ครับ
แต่ว่าข้างหลังยังเป็นดรัมเบรกอยู่นะ
ครับผม
Raptor ไม่แน่ใจว่าเป็น
เป็นดิสดิสทั้งสี่
ดิสทั้งสี่ล้อ
ใช่ครับ
ก็มันต่างกันเยอะเนาะ อันนี้มันล้านกว่านะมันล้านล้านห้าใช่ไหมล้านหกเก้าเก้าล้านเจ็ด
ครับ ล้านหกเก้าเก้าแล้ว ใช่ครับ ใช่
ก็แตกต่างกันเยอะเลย ส่วนอันนี้ก็เป็นล้อหน้านะครับ ล้อหน้าก็เป็นดิสเบรกนี่ตัวนี้นะครับ ถือว่าโอเคอ่ะ ดูยางเยิง แล้วก็เครื่องมันเปิดยากนะมันอยู่ข้างบนไม่เป็นไรก็ดูข้างข้างหลังก่อนดีกว่าเดินดูรอบคันก่อนนะครับ สัญลักษณ์
โลมา
นี่
เดี๋ยวผมไหม
F เอ็กซ์ โฟร์ Max แล้วก็ roll bar ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของรุ่นนี้เลยนะ
ใช่ใช่ใช่ครับใช่ครับ
เออหล่อว่ะ ลงตัวเลยอะหล่อมากเลย ก็คือหล่อๆออกไปจากโรงงานเลยแทบไม่ต้องทำอะไรแล้ว
ใช่ใช่
แล้วก็มีไฟเบรกดวงที่สามด้วยตัวนี้ แล้วก็ที่สำคัญ Ford เนี่ยก็คือรับประกันเครื่องเกียร์ สิบ ปี
ถูกต้องครับในเครื่อง
โอ้โห
สองจุดศูนย์
สองจุดศูนย์ เนี่ยให้ให้เยอะมากเลยนะ สิบ ปีเครื่องเกียร์ โหให้ไม่กักเลย แล้วก็ไฟท้ายก็ยังเป็นหลอดอยู่เนาะ
ใช่ครับ
นี่อนาคต แอล อี ดี แน่นอน กันชนท้ายเป็นเซ็นเซอร์
สี่จุด
สี่ จุด กล้องยังไม่มีเนาะ
ใช่ครับตัวนี้ไม่มีกล้อง
กล้อง กล้องยังไม่มีนะครับ ขออนุญาต
เน้นลุยครับ
อ่า เน้นลุย ใช่ใช่ใช่ ไม่มีผ่อนแรง
ใช่ครับ
อืม อันนี้มีที่ปาร์ตี้ด้วยนะ
ครับ
วางแก้ว เหมือนออกแบบมาให้ปาร์ตี้เลยอ่ะ โอเค ไม่หนักเท่าไหร่ น้ำหนักดี ฝั่งนี้เป็นไงบ้าง ก็เหมือนกันเนาะ เหมือนเดิม ชอบถังน้ำมันเนาะ กดได้เลย
ใช่ครับ เหมือนเดิมครับ
รองรับ บี ยี่สิบ แล้วด้วยเนาะ
ใช่ครับ
โอ้โห ประหยัดเลยนะ นิ่มมากเลยอ่ะ เอาดูข้างหลังตรงนี้หน่อยนะ
เปิดเลยครับ
นี่ โอ้โห ข้างในมันโคตรหรูอ่ะ เพื่อนๆดูแผงประตูดิ ตัวนี้เป็นบุนุ่มด้วยนะ
ครับ
ตัวนี้ยังเป็น hard แข็งๆอยู่ แล้วก็ถือว่าฝั่งนี้ ปีนขึ้นได้ไหมพี่เป็นในแบบปีนให้ผมดูหน่อยนะ
ได้ได้เลยครับ ได้เลยครับ
พี่ปีนนั่งให้ผมดูหน่อยนะครับ ก็รบกวนพี่เขานะครับ ปีนมาในแบบนะครับ ก็กระเป๋าจิงโจ้ครับนี่เดี๋ยวเขาปีนให้พี่ส่วนสูงเท่าไหร่ครับพี่ตัวพี่
ร้อยเจ็ดสิบสาม
ร้อยเจ็ดสิบสามอ่ะเดี๋ยวมาดู headroom นะครับ headroom เหลือประมาณเกือบคืบได้ไหมพี่พี่ลองทำแบบอ่าอ่าประมาณนี้นะครับ แล้วก็ดู legroom เหลือแบบสองคืบเลยมั้งคืบนึงอ่ะสบายๆเลยนี่ตำแหน่งแบบคนนั่งจริงๆเนาะประมาณนี้ แล้วก็วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้อ่ะดีมากเลยนะ
ก็คือจะเป็นหนังแล้วก็บวกหนังกลับแบบ Alcantara
อืม
แบบเดียวกับ Raptor
นี่แบบเดียวกับ Raptor เลย
ใช่ครับใช่ครับนี่ครับตรงนี้จะเป็นหนังกลับ
อ๋อนี่นี่นี่ตัวเนี้ยที่เป็นแบบคล้ายๆ Alcantara เลยนะพี่
ใช่ใช่ใช่ครับ
โอ้โห ให้มาแบบสมราคาว่ะล้านกว่าบาทเนี่ย แล้วตัวนี้มี texture ที่เป็นแบบหนังที่แบบสลับแบบลาย Kevlar ด้วยนะ
ใช่ใช่ใช่ครับ
เออ สวยสวยสาม layer กับกับเบาะเนี่ย ปีกหนังเนี่ย
ครับ
งานตัดเย็บดีมากนะครับ พี่ลองดึงที่พักแขนให้ผมดูหน่อย นี่เขาโคตรชอบเลยฟอร์ดเขามีตัวเนี้ยที่ดึงให้วางแก้วน้ำได้นะครับสองสองใบ แล้วก็แอร์หลังยังไม่มีนะครับ
ไม่มีครับ
มีที่ชาร์จไฟให้ประมาณนี้ เดี๋ยวไปส่องข้างหน้าแป๊บหนึ่งครับ นี่ข้างหลังนะครับ อึ๊บนี่แผงประตูด้านนี้นะครับ นี่กุญแจเป็น keyless นะครับพี่
ใช่ครับเป็น
นี่ดูหน้าตากุญแจหูไฮโซ นี่น่าจะกุญแจโคตรไฮโซเลยอ่ะนี่ประมาณนี้ แล้วทีนี้เขามีที่วางกุญแจป่ะพี่
ไม่มีครับตัวนี้
ไม่มีก็ต้องหาที่ห้อยเอาเองเนาะประมาณนี้
ถูกต้องครับ
แล้วก็มีแอร์แบ็กให้กี่ใบครับพี่
สองครับ
สองใบนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็เก๊ะไว้ของได้โหไว้ลึกนะ
ใช่ใช่
แล้วก็มาด้วยเกียร์เท่าไหร่พี่
สิบ speed ครับ
สิบ speed โอ้โห สนุกมากเลย แล้วก็ใช้เป็นเกียร์ธรรมดาได้ไหมครับพี่
ได้ครับได้ได้เล่นบนโลกได้สิบเกียร์ด้วย
ได้ด้วย อ่ะ เดี๋ยวผมต้องคงต้องปีนเข้าไปแล้วล่ะ
ครับ
ดูความสูงนะครับ ขออนุญาตเพื่อนๆนะครับ เดี๋ยวปีนไปนั่งกับพี่เขาก่อนนะครับ อ่ะ มีที่โหนให้ครับ มันมันจะไม่ไหลใช่ไหมอ่ะมันจะไม่ไหลนะครับ ข้างบนมาละ ถือว่าโอเค
โอเคโอเคพี่ถ่ายคลิปอยู่
หล่อมากเลยอ่ะ นี่ กระจก ตรงนี้ล็อกนะ ไฟฟ้า แล้วก็ที่สำคัญเลยจุดเด่นที่บอกว่าเป็นสายลุยโดยตรง
ครับ
ออกแบบมาแล้ว นี่ ไม่ต้องตัดต่อสายไฟนะ ให้ยุ่งยากนะครับ
ครับสวิตช์แบงค์
อ่า ใครจะไปติด winch ติดสปอตไลท์ได้เลยนี่มาจิ้มจิ้มตรงนี้
สปอตไลท์ ได้หมด ครับแต่
มีคู่มือให้อยู่นะ
แต่คือผมแนะนำคือถ้าถ้าจะต่อ
อือฮึ
winch ก็คือใช้ เอ ยู เอ็กซ์ หนึ่ง เพราะว่ากำลังไฟมันให้ถึง
อืม
ยี่สิบห้า แอมป์มากสุด
อืมอืมอืม
ช่องนี้ ส่วน สอง กับ สาม ให้อยู่ที่ สิบห้า แอมป์แล้วก็สาม
อ๋อ
สี่ ห้า หก จะเป็น ห้า แอมป์
อืมลดลดหลั่นกันลงมา
ใช่ใช่ครับ
โอ้โห เจ๋งว่ะ ไฟฟ้ายังทางนี้
ไม่ครับ
ยังยังฝั่งนู้นไฟฟ้าปะ
ไม่ครับ
ยังไม่ไฟฟ้านะครับ
เน้นลุยครับ
เน้นลุยเน้นแบบ
ใช่ครับ
เพราะว่าถ้าเป็นไฟฟ้าเนี่ยลุยแล้วน้ำมันเข้ารถเนี่ยโอกาสเสียพังเยอะ
ถูกต้องครับ ใช่ครับ
ก็คือออกแบบมาประมาณนี้
เพื่อออฟโรด
อืม แต่ก็ยังมีจอให้
ใช่ครับซิงค์สาม
ซิงค์สาม
ใช่ครับ
ก็คือสั่งการด้วยเสียง
ใช่ครับสั่งการด้วยเสียงได้
โอ้โห
สั่งแอร์แยกอิสระซ้ายขวาได้
โหเจ๋งว่ะ
หน้าปัด ที เอฟ ที เป็นแบบเดียวกับ Wildtrak
นี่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  แล้วก็แอร์เย็นนะ แอร์แอร์เปิดแล้วเรียบร้อย แล้วก็มี multifunction
ใช่ครับ
cruise control
ใช่ครับ Cruise Control Set Limit
อ่า แต่ยังไม่ถึงขั้นจุดหยุดนิ่งนะ ยังไม่ถึงขั้น
ใช่
Adaptive นะครับ
ใช่เพราะว่ามันคือถ้าถ้าถ้าจะได้ option ประมาณนั้นคือมันต้องเป็นประมาณ
อืม
Wildtrak
อืม
แต่ตัวเนี้ยคือ เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ Max เขาผลิตมาเพื่อไว้สำหรับออฟโรด
ตอบสนองลูกกลุ่มลูกค้าแตกต่างกัน
ถูกต้องครับพี่
อ่าใช้คำนี้ดีกว่า
ใช่ครับ
ไอ้ Wildtrak เนี่ยเขาเน้นออกเป็นแบบแนวครอบครัวไป
ถูกครับ
อันเนี้ยเขาเน้นแบบว่าสายลุย ตอนเนี้ยกระแสที่แบบว่าไปแคมปิ้งอ่ะ
สายลุย
มาแรงอ่ะ
อ่า ครับ
เนี่ย แล้วก็คือได้ช่วงล่างฟ็อกไปได้ยาง
ได้เครื่องยนต์
ได้เครื่องยนต์ระดับแรปเตอร์เนี่ย
ถูกต้องครับ
ไม่ไม่ต้องพูดถึงเลย
อ่ะพี่คิดดูอ่ะคิดดูกันง่ายๆนะครับคือ
อือฮึ
เครื่องเดียวขนาด Raptor แต่น้ำหนักตัวรถเบากว่าพี่คิดว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น
อืม อืม ก็แรงขึ้นดิ
ก็ใช่ไงครับ
แรงขึ้นประหยัดขึ้น
ถูกครับใช่ครับ
อืม เพราะว่าเมื่อกี้เห็นสัญลักษณ์ที่เขาแปะออกจากโรงงาน เฉลี่ยแล้วเนี่ย Raptor เขาก็กินน้ำมันอยู่นะ
ใช่ใช่ครับด้วยด้วยเรื่องน้ำหนัก
แต่เนี้ย อืม น้ำหนักเขาเกือบสองตันกว่ามั้ง
ใช่ใช่ใช่ครับ
อืม แล้วก็ส่วนตรงนี้ก็ แอร์อิสระแยกซ้ายขวาด้วยนี่ก็คือสมมติเมียคุณร้อนเนี่ยสบายเลย
ถูกต้องครับใช่ครับ ครับ
เมียหนาวก็แยกกันเลย ผัวร้อนแล้วแต่เลยแล้วก็เกียร์ก็ตามนี้
ครับ
นี่ four high
ใช่ครับ
แล้วก็สี่ สี่ low
ใช่ครับ
อืม ก็มีปุ่มนะ
ใช่ครับก็มีอ่าช่วยทงลาด
มีอะไรบ้างเลย
ช่วยลงทางลาดชันด้วย
อือฮึ
อ่าฮะ
อืม ดีดีแล้วก็ นี่ชาร์จไฟได้
ใช่ครับ
แล้วที่จุดบุหรี่อ่ะ นี่นี่นี่ตรงนี้นี่นี่
ครับ
เสียบกล้องหน้ารถได้นะ ตัวนี้
ครับ
แล้วก็วางแก้ว วางแก้วเขาเยอะมากเลยนะ วางแก้วตรงนี้วางไม่ได้นะครับ
ใช่ครับ
ตรงนี้มีสองใบ แล้วข้างหลังอีกสองใบ วางขวดน้ำก็ได้อีกเพียบๆเลย ประมาณนี้ ดูด้านนี้หน่อยนะปึ๊บ
เปิดเลยครับพี่
โอ้ยสองชั้นด้วยเจ๋งเจ๋งเจ๋ง
สองชั้น สองชั้นครับ
ซ่อนเงินเมียได้นะเว้ยคราวนี้ เกาะไงพี่ อ๋อดูตรงนี้ ไม่เคยมีเว้ย ชาร์จไฟไม่ได้เนาะในนี้
ไม่ได้ครับ
อืม โอเค กว้างขวางเลยอะดูดิ ข้างหลังอะเพียบๆเลย ก็อันนี้ก็ โอ้โห ไฟ เจ๋งมาก นี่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 
อ่าฮะ
ใส่แว่น นี่ ไฮโซนะ แล้วก็ตัวเนี้ย ตัวนี้ไม่มีไฟเนาะ แต่มีกระจกให้นะ
ไม่มีครับใช่ครับ
ฝั่งนู้นมีไหมพี่
มีกระจกให้เหมือนกัน
นี่มีกระจกให้แต่ไม่มีไฟนะครับ
ใช่ใช่ครับ
อ่า แล้วก็ลำโพงก็ถือว่าโอเคนะ มีเล็กๆให้ด้วยนะ อยู่ตรง
อ่าฮะ อันนี้เป็นไมโครโฟน
เอาไมโครโฟนนะครับ
ใช่ครับอันนี้
ก็สามารถที่จะสั่งการ Apple CarPlay รองรับ
Android Auto ด้วย
Android Auto ก็รองรับด้วยก็ถือว่าโอเคเนาะ
ครับ
คุ้มค่าเลย ประมาณนี้ อันนี้ก็เป็นการรีวิวคร่าวๆเนาะ เบื้องต้นนะครับก็ใครสนใจให้มาดูตัวจริง
ครับ
เอ้ย ติอีกนิดนึง กระจกตัดแสง
อ่าฮะ
ไม่อัตโนมัติเลยนี่
ใช่ครับในตัวนี้ไม่ไม่อัตโนมัติครับ
อ่าก็อนาคต อนาคตมาอัตโนมัติแน่นอน
ครับ
ฝากเบอร์โทรหนะครับพี่ เผื่อใครสนใจ
ก็เบอร์โทรของผมก็คือศูนย์เก้าสองแปด
ศูนย์เก้าสอง แล้วก็แปดห้าหก
แปดห้าหก ศูนย์สี่หนึ่งสาม
ศูนย์สี่หนึ่งสาม ก็ติดต่อพี่อ้ำได้เลย
ครับ
แล้วก็โปรโมชั่นตอนนี้ก็มีประกันเลยนะ แถมอยู่แล้วเนาะ
ใช่ครับประกันชั้นหนึ่งอ่าอุปกรณ์พื้นฐานเราแถมไม่หมดครับในตัวเอฟ
ประกันชั้นหนึ่ง พื้นฐาน
โฟร์ Max
สามารถลูกค้าเลือกติดฟิล์มได้ไหมว่าจะเอายี่ห้อไหน
ได้ครับ ได้ครับลองเข้ามาคุยกัน
ได้หมดเลย เข้ามาคุยกัน
ใช่ครับ
เลือกได้หมดนะ
ครับ
แล้วก็พื้นปุกบะให้อยู่แล้ว
ใช่ครับ
พ่นกันสนิมมีมีให้อยู่แล้ว
มีอยู่แล้วครับมีทุกคันครับ
ก็ถือว่าโอเค
ครับ
ก็ ติดต่อพี่อ้ำได้
ครับผม
ตามเบอร์ที่ผมให้ไว้ แล้วก็โปรโมชั่นดีๆ มาคุยกันแล้วเหมือนเดิมก็พี่อ้ำก็ดันทุกเคสขอให้มาคุยอยากได้ฟอร์ดจริงๆ
ครับ
มาคุยกันเพราะว่าเมื่อกี้ผมเพิ่งมาก็เห็นออกกันไปละคันหนึ่ง
ครับผม ครับผม
อืมถือว่าบริการดีมาก ครับในคลิปนี้ขอบคุณพี่อ้ำมากครับ ขอบคุณมากคร
ครับสวัสดีคัรับ
บ